โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ LOSERR Channel กันอีกแล้วนี่กันในเกม ROV กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาสอนเล่นตัวละครซานิสป่านะครับเป็นตัวละครที่ทุกคนค่อนข้างจะลืมไปแล้วว่ามันป่าได้นะเอามาเล่นได้นะเพราะผมกดในแรงไม่ค่อยเจอซานิสหยิบมาป่าแล้วเพราะมันน่าจะ ต้นเกมไม่ค่อยโกงเท่าไหร่ครับผมต้นเกมเล่นยากนะแต่ late game โหดมากนะซานิสครับซานิสนะครับผม ก็เป็นละครละลายแทงได้ดีมากนะ เพราะ ulti มันสามารถสร้างความเสียหายจริงได้นะครับยิ่งฟาดรัวๆนะครับผมเหมาะมากเลยนะ ไปครับไปดูไอเทมของ ซานิสป่ากันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับมาก็มาอยู่ในไอเทมของซานิสป่าแล้วผมก็ไอเทมนี้ผมเอาจะเป็น damage ล้วนนะ คือการแบบฟาดทีเอาให้หายไปแล้ว แต่เราจะบางนะเซตนี้แต่แรงแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผม ชิ้นแรกจะออกขึ้นเป็น Soul Reaver นะเพื่อเพิ่มพลังความโจมตีแล้วได้ลด cooldown ด้วย ชิ้นต่อมาก็เป็นรองเท้ากินเจเอามาต้านทานสถานะ เพราะซานิสต้องเข้าไปนัวในวงไฟอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ไอเทมต่อมาเป็น Broken Spear เอามาเจาะเกราะนะ มันเหมาะมากครับ ถ้าจะออกโฟให้ออก Broken นะ มันจะแรงนะ แล้วก็ combo กับ Broken ก็ Oni Arm ครับผม คือแบบสับทีหายแน่นอนครับ สี่ไอเทมมันนี้นะ ชิ้นสุดท้ายจะออกเป็นไฟเอ้ยชิ้นที่5จะออกเป็น Fire Tooth นะครับหรือใครอยากจะเล่นสาย critical ก็เล่นได้นะครับ ก็เปลี่ยน Fire Tooth เป็นสาย critical นะผมแล้วแต่คนเล่นนะ จะเน้นแบบติดคีหรือว่าจะเน้นแบบว่า combo ชุดเดียวแบบว่า ให้มันแรงไปเลยก็ Fire Tooth แต่ในคลิปเอา Fire Tooth นะชิ้นท้ายก็เป็นเกราะตายเกิดนะผม save ชีวิตให้ซานิสนะ เพราะเซตที่แบบนี้มันบางมากนะครับซานิสก็ต้อง save ชีวิตสักหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับไอเทมของซานิสนะ ไปดูพลังแฝงที่ผมใช้กันเลยดีกว่าผมไป โอเคเรามาอยู่หน้าพลังแฝงของซานิสนะ ผมใช้เป็นเซตสีแดงฟ้านะผม โอเคครับเรามาอยู่หน้าพลังแฝงของซานิสแล้วครับผมจะเลือกใช้เป็นสีแดงฟ้านะผม เพราะว่ามันน่าจะเหมาะที่สุดแล้วแหละ สีแดงแรกจะเลือกเป็น Riveler นะหรือใครจะเดจจิ้งกับเฟนโนก็ได้แต่เอา Riveler ดีกว่านะผม แล้วก็สีแดงต่อมาก็เป็นเดดี้คอสุดท้ายก็เป็น Devil Awakening นะ เพราะว่าซานิสมันต้องเน้นกด ulti ไงถ้าเราใช้1เข้าไปปุ๊บกด ulti ปุ๊บ1มันจะได้รีไปเลยนะ ใครใช้1 2 3ก็ได้แล้วแต่นะผมมาทำเหมาะมากนะผมแนะนำให้ใช้ Devil Awakening ที่สุดนะสำหรับซานิสป่านะ แล้วก็สีฟ้าต่อมาก็เป็น Recovery Plus หรือใครเลือกเป็น Mark of Force ก็ได้นะ แต่ผมใช้ Recovery Plus ดีกว่านะผม แล้วก็กันไลเกอร์นะผม เพิ่ม damage ให้ซานิดนะ ก็ประมาณนี้แบบ พลังแฝงของ ซานิดนะผมส่วน rune ของซานิดผมแนะนำให้ใส่ Sword 8 Rate 2 Spirit 10 แล้วก็ Dragon Claw 10 นะผมทำไมถึงใส่ Sword นะเพราะเวลาซานิด ulti มันเป็นโจมตีความเสียหายจริงอยู่แล้วอะจอเกาะก็ไม่จำเป็นนะครับ หรือใครจะใช้เป็นออสลอตก็ได้แล้วแต่นะผมแต่ผมใช้ Sword ดีกว่านะผม เพิ่มพลังดำโจมตีให้ซานิดไปแล้วผม ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมดูซานิดป่ากันแล้วก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่าผมไป ไปครับลุยกันดีกว่านะ ซานิดป่า ไม่ค่อยเห็นมีใครมาหยิบเล่นป่ากันเลยนะ ค่อนข้างจะงงเหมือนกันน่าจะเป็นเรื่องปกติครับเพราะมันเป็นตัวละคร late game ไง ต้นเกมก็เล่นลำบากหน่อย ถ้าได้ late game ก็จะขี้โกงมากเลยนะ เจอสกัดป่าแล้วตอนนี้ ผมเลยเอามาทุบสกัดเลย เอามาละลายสกัดได้ข่าวว่าเลือดเยอะเหรอนะ ulti ทีพี่จะฟาดให้เลือดไม่เหลือเลย ฟาร์มไปก่อนครับ นี่มีเพื่อนช่วยฟาร์มด้วย มันต้องแบบนี้สิ โป๊ะวิ่งไป โอ้ยโปตายไปนะ อัพหนึ่งนำนะซานิด โป๊ะ ยิบฟ้าเมื่อกี้ไปเก็บมังกรเล็ก ไม่ทันแล้วล่ะ เขาเอาไปแล้ว ไม่สี่ ปัญหาคือไม่สี่ ถ้าสี่จะได้หมดเลยเนี่ย รอดัก เก็บ เอามาแล้ว มาแล้วอ่ะเอานี่ก็ได้อ่ะ ห้าวห้าวละห้าวละฮะห้าวละ โอ้โหไม่มีใครตามได้เลยเพื่อน โอ้โหเจ็บเจ็บกาดีก็แรงไปไหม มันตีอีก10 วินะ เอามังกรดีกว่า อุ้ย รอ สโลแล้ว โอเคสวย พานิชอีก20 วินะ พานิชอีกนานมากเลยนะเพื่อน ตีอีก10 วิ มาแล้วมาช่วยแล้ว เอาดิ เก็บหมด เก็บหมดเลยเก็บหมดเลย เอามังกรเอามังกร แล้วเปิดมาต้นเกมซานิค่อนข้างดีเลยเนี่ยแต่นี้ แปลว่า late game สบายครับผม ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยถ้าต้นเกมเกิดไวเนี่ย late game ก็สบาย ถือเปิดมาใช้ได้ จังหวะนี้ก็ฟาร์มก่อนนะ พยายามฟาร์มครับผมที่เราเกมนำแล้วเรายิ่ง snowball ไปเรื่อยฝั่งนู้นจะเล่นยากมากขึ้นนะ ไม่ใช่เราฆ่าได้เยอะปุ๊บ แล้วเราโมแต่ไปไล่ฆ่าไม่ฟาร์มอะไรต่อก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะผม แนะนำให้เข้าป่าเหมือนเดิมนะ ทำให้เราค่อยๆ snowball ไง ถ้าเกิดเรา snowball ได้เรื่อยฝั่งนู้นก็สวนกลับยากกับแผ่นนี้ มีเงินเราก็นำไง กาดิอันตี้โอ้โห แยกย้ายโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดดไปสกายโดดไปสกายเลยนะ เฮ้ย อ้าวฟอเรนเข้าผิดที่เปล่าเข้าผิดที่เปล่า เข้าผิดที่เปล่า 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 เข้าผิดที่หรือเปล่า เอา dark นะ dark ต่อ เอามาไหม มาไหม มาไหม มาไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโดนหอก โอ้ ขยันจริงๆกาลีเนี่ย โอ้ถอยดีกว่าถอยถอยถอย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้ก็ไม่เอาเพื่อน เอาแล้ว เออ ห้าวห้าวห้าวนัก ห้าวจริง ปากกาลีเนี่ย อุ้ย ช่วยเพื่อน เอาดิ โอ้โหรอดเฉย รอดเฉยรอดไปเฉย รอดได้ไงครับเนี่ย ฟาร์มต่อ คือเราจะโบอย่างเดียวเลย คือเราจะโบอย่างเดียวเลย เอาสับนี้ก็ได้เอาดิ เอาดิ เอาดิ เมื่อกี้เห็นทาร่า โอ้ย รอดไปนะ พยายามซับตายอยู่ ตายมันโดดจังหวะพอดีเป๊ะตลอดโอ้ย กันกลางก่อน โป๊ะ เอาดิเอาดิ ต้องตายโอเค โอเคตายเก็บเลยเก็บเลยเพื่อนสวย ห้าวเหรอห้าวเหรอฮะ ชอบจริงๆ เพื่อนระวังนะ เพื่อนไม่ต้องระวังแล้วเพื่อนได้กันหมดเลย สับเอาดิสับ เก็บให้หมด ผมบอกเลยมีหน้าที่แค่เข้าไปสับแค่นี้เลย น่าจะจบแล้วล่ะเกมนี้ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดหรอกมั้ง ปื๊ดอ่ะ โอ้โห ไม่ชอบกาลีมันตอดอ่ะ เอาชัวร์ดีกว่าป้อม น่ะต่อดีอ่ะ ต่ออีกแล้ว คีปหมดแล้วเนี่ยเหลือตัวเดียวเนี่ยถอยดีกว่านะถอยดีกว่านะ โอ้ย สับสับ โอ้โหนั่นไงเอาดิเอาดิ สู้จนตัวตายผมบอกเลย เกือบตายครับจังหวะนี้ สู้จนตัวตาย โอ้ยจะตายเอาจะตายจะตาย แรงแน่นอนจังหวะนี้ โอ้ยเพื่อนเปิดแล้ว เพื่อนเปิดแล้ว ตามไม่ทัน ตามไม่ทัน สับเอาดิ มีตัวไหนอีกมีตัวไหนอีกฮะ มีตัวไหนอีกเปล่ามีตัวไหนอีกเปล่า เก็บได้หมดอะตอนเนี้ย แรงมากอะ โอ้ยกาลีอันติ เพื่อนตายเพื่อนตาย กาลีเต็มตัวนะกาลี กาลีเต็มตัว กาลี กาลีหาย เอาดิ กาลียอมแพ้ไหมโอเคเรียบร้อยจบเกมครับ <laughs> ไล่ฆ่าอะไรอย่างนี้ไปครับไปดูช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าผมไป โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับซานิสป่าเป็นไงบ้างครับ เป็นตัวค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะ late game นะผมมันสามารถละลายแทงได้ฝั่งโน้นเนี่ยมีทาร่าสกัดแบบเนี้ยหยิบซานิสมาได้เลยนะเพราะมัน ulti ปุ๊บมันตีเป็นความเสียหายจริงเอามันละลายแทงได้เลยครับผมคือ ulti ทีสับตัวบางตัวหนาได้หมดนะครับผมเกมนี้ก็ MVP ไปนะครับผม ฆ่าไป13ตัวนะครับผมก็สร้างความเสียหายเยอะที่สุดของทีมอ่ะโอ้โหก็เก่งเกินไปซานิสป่าค่อนข้างจะโกงนะแค่ต้นเกมอาจจะเล่นยากหน่อยนะแต่ late game รับรองว่าแรงมากนะผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยครับผมคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวแรงรอชมกันได้เลยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
You better love me again. You better love me again.